ศาลาประชาคมมากิน กินหน้าบ้านบัดนี้เปลี่ยนมากินหน้าบ้าน มันก็ได้บรรยากาศเนาะแบบนี้เนาะ <laughs> โอ้ ได้ยายน้อยไปไสล่ะบัดนี้ ก้อยหยังน้อนี่เนาะ พากันกินก้อยหยังติ
ผมได้ไปเก็บ จากโรคหมอมันบ่ได้กินข้าวครับ บ่ได้กินข้าวเที่ยง บ่อยาก ถ้าบ่อยากไป
กระติบข้าวมาแล้วกระติบข้าว ว่ามันกินข้าวป่า ได้หมุนมุมอีกหน่อยหนึ่งนะ เบิดแล้วบ่ เออ แนวเป็กข้างๆ <laughs> หมอนี่ก็กินคือกันบ่ พี่น้องซุมเฮาชาวเดชอุดมครับ มาแล้วแม่น้อยแม่น้อย
พ่อบ่ พ่อ
แซ่บเพราะว่าพ่อ
บ่ได้กินแล้ว
ไม่ยาย
บ่ได้กินเพราะว่าแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วว่ะ
เรา
ญาติมาบ่ครบ